ซอจินขอเข้าขอนกับขอนมาในเกาะอิสังคายินเสียงก้อนเฮก้าเจยวก่อันเฮ็ดอบหมูในเกจะอิสังคนาโกมันตาโตก็เลยเฮ็ดอบหมูค่ะเจ้วก็ด้วยมืออ่อนน้อยๆให้ยางมอโกตุกแห่งก่อนแนวยิบเสือปลาของซอจินนายปิ๊งปิ๊งเขาก็ขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยมิเตอร์เลยแกวันชื้อห้องเป้งลงค่ะซอยยนขอเฮาก็มาไกลนอนหลับเอาหน้ากัดเด้งหาจิบอิสังกอมหูตื่นป้าก็นาเป็นเจืไหนไปเย้าค่ะนายปิ๊งปิ๊งเขาก็มาถึงแกปิงลงเย้าขนาด้วยซอจินขอเข้า่อนขี่รถมาตั้งงวัันนนนกกก่อหาาายเมถึดแแ แอนมายาี่ยค่ะติวาแอนกล่อมไปใจค่ะซซจินขอเขาก็ตึกหมอปกล้วยปอหมอแอนได้ไขแอนยนีค่ะมาโดยวิวตีฮงเฮนเคแกเป้งลงค่ะอันในวิวก็ฮัหางลีข้างนาเป็นธรรมชาติมีเด็กสีเขียวเขียวกัดเย็นหูกัดเย็นใจข้างนาค่ะอันในก็เป็นร้านปิ้งย่างของี่สาวของปิ๊งปิงป๊งขาวค่ะปอเผามมนเหล็กแกเป้ลงลงก็อย่าไปลืมมาเวก,กินคะนะจื้อของ้านของีิสาปิง๊งปิ้งก็จื้อห้อง้านตีนไก่ค่ะบรรยากาศที่ร้านในก่อมโลรัดถึงย่ยค่ะโดยเอวิดีโออันที่ปิ้งงย่า หลับลมชมวิวกันปิ้งย่างก็อร่อยเฮเปิ้ลในปิ้งหลงยาวค่ะร้านในอร่อยตีหำอร่อยตีโกตุยอปิ้งปิ้งเขาวค่ะมาเดี๋ยวเมื่อเราไปสิ่งตอนเล็บพอได้มีกาวโม่เงี้ยวดำไปเลยกินข้าวอ้อกนับไปสือก็คิ้วยาวอินก็เลยนั่นแหละกินค่ะในตีสุดปิ้งย่างขอเขาก็เลยไม่เอา,าค่ะก่อนกินก่อนนะไปไปอโลถังว่าคำในเด็มเลยกินยาวในคณนะ